ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับที่จะทำการวิเคราะห์ภาพรวม นะครับข่าวสารต่างๆนะครับทั้งในและนอกประเทศเข้ามาเกี่ยว มาวิเคราะห์ภาพรวมนะครับแล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามกันมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เรามาดู ภาพรวม ที่ตลาดค่อยๆซึมขึ้นนะครับเปิดลบ สวยงามนะครับตลาดที่ดีต้องเป็นอย่างเงี้ยเปิดลบแล้วค่อยๆดันบวกขึ้นมา เปิดลบแล้วก็ดันบวก นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ก็คือ ในช่วง เรา มองย้อนไปนะครับสำหรับเผื่อท่าน นักลงทุนใหม่ๆเข้ามาฟังก็คือหลังจากอันนี้เป็นก่อนเลือกตั้ง เอ่อเลือกเลือกเลือกตั้งล่วงหน้านะครับก็พุ่งไปเลยนะครับหลังจากเห็นคนใช้สิทธิ์เยอะ นะครับหลังจากนั้น เลือกตั้งมาเสร็จ ก็มีความวิตกกังวลกันในเรื่องของการ ยากลำบากในการตั้งรัฐบาล รวมถึง การหาเสียงของ ก้าวไกลนะครับที่มุ่งเน้นไปถึงกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มทุนใหญ่ นะครับ ซึ่งก็ หุ้นกลุ่มทุนทั้งหลายก็ลงเละเลยนะครับ นะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับทุนผูกขาดก็จะมี มีทั้งทู ควบรวมกับ ดี แท็ก นี่ก็ลงลง แล้วก็กว่าจะมาฟื้นตัวได้นะครับ ก็การฟื้นตัวก็ยังคงเป็นไป ไม่ต่อเนื่อง นะครับ ซี พี โอ ก็จบนะครับ จบแล้ว เกา อันนี้ก็ได้ข่าวดีมาจากคุณสารัตน์ เจ้าของนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ก็มาแอบซื้อไปอีกแปดร้อยล้านบาท ก็ช่วย ช่วย ช่วยบรรเทาความวิตกของตลาดไปได้เยอะ เสร็จปุ๊บก็เริ่มฟื้นตัว ตลาดเริ่มฟื้นตัว มี reversal pattern เกิดขึ้น เป็นหุ้นกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์ โอ้โหสวยงามครับทำนิวไฮอย่าง ที ที บี เนี่ย นิวไฮไปในรอบ หลายปีเลยนะครับ สะท้อนว่าเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะออกมา ดีดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจเริ่มจะดีขึ้นเพราะว่าการท่องเที่ยวค่อนข้างแข็งแกร่งมาก นะครับก็เลยทำให้ กลุ่มแบงค์เนี่ย ฟื้นตัวได้ดี นะครับ ก็เลยทำให้ดัชนีฟื้นตัว ขึ้นได้ค่อยๆซึมขึ้นนะครับหลังจากหายตกใจ เนี่ยก็น่าจะ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปแฟลตนะครับชายธง นะครับก็เป็นรูปแบบที่สะสมกำลัง รอการรอข่าวดีเพื่อจะเบรก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า นี่ขึ้นไป สู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มีหวังนะครับใจะเย็นๆรอนิดนึงนะครับเพราะว่ารัฐบาล เรามาวิเคราะห์การเมืองกันนิดหนึ่ง ในแง่ของคุณสมบัติ นะครับ ในแง่คุณสมบัติการถือหุ้นสื่อนะครับ ก็เอามาจากอาจารย์ สุขุมนวลสกุลนะครับขออ้างอิงนะครับท่านก็มั่นใจว่าไม่ไม่ผิดนะครับเพราะว่า หลังจากกรณีคุณธนาธรแล้วเนี่ย ก็มีการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยมาอีก สิบถึงยี่สิบ ครั้ง นะครับซึ่งสิบกว่าครั้งนะครับก็ มองเจตนาของของกฎหมายว่า มี มี สามารถครอบงำสื่อได้ไหมนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยศาลก็จะยกฟ้องให้ไปสิบกว่าคดี คุณอาจารย์สุขุมก็เลยยืนยันว่าอมกรณีนี้ก็ถือหุ้นนิดเดียวเองแค่ สองหมื่น หุ้น แล้วก็สื่อก็ปิดไปแล้ว นะครับ ก็เลยมองมองประเด็นนี้ และอีกประเด็นหนึ่ง ทางกกตเองก็ออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าว่าจะรับรองไปก่อนแล้วค่อยไปส่งศาลทีหลัง นั่นหมายถึงว่าก็สามารถที่จะจะ ขึ้นตำแหน่งได้นะครับขึ้นตำแหน่งได้ แล้ว กรณีของสวล่ะ กรณีของสว อาจารย์สุภาพคลี่กระจายก็วิเคราะห์เหมือนกันว่าแรงกดดัน ไม่ได้มาจาก มาจาก ภาคการเมืองอย่างเดียวนะครับไม่ได้มาจากโซเชียลกดดัน สิ่งที่กดดันสุดเลยก็คือลูกหลานในบ้านนี่แหละ เพราะว่า พวกบรรดาหลานๆเนี่ยก็จะเป็น ติ่งส้มกันสุดๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะกดดันคุณปู่คุณย่า ได้แรงเลยนะครับ ก็เลยมองผมมองว่ามองมุมมอง น่าจะออกมาโอเคนะครับการเมือง ก็เลยกลับมาดูภาพรวมตลาด แต่คราวนี้มันมันจะเป็นลักษณะ selective buy selective sell ในหุ้นกลุ่มกลุ่มทุนใหญ่กลุ่มทุนผูกขาดเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน rebound ขึ้นมาเป็นจังหวะให้ขาย นะครับแล้วก็ลงลงเน้นในกลุ่มแบงก์นะครับ ตลาดค่อยๆติดเครื่องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยัง ชอบ K-Bank ที ที บี เค ที บี ที่ย่อลงมาก็เป็นจังหวะซื้อเหมือนกัน น่าจะไปได้สวย นะครับเรามาดูคำถามด้านนักลงทุนกันดีกว่า วันนี้คำถามมีน้อยเลย ยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ เพราะมันจำเป็นบางตัวก็จำเป็นต้องขายทิ้ง คุณปัทมนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณจิรพรแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับคุณวันนี้ แชร์แล้วค่ะ ที ที บี ซื้อเท่าไหร่ดี แนวรับไม่ลึกอ่ะ หนึ่ง หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าสี่ นะครับ แต่ถ้า K-Bank อ่ะเคาะได้เลย เพราะ K-Bank ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ คุณน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณน้อยถาม อี เอ แน่ นะครับ อี เอ ก็เฉลยมาแล้วนะครับว่าทำไมลงมาตลอดตั้งแต่ปีใหม่ นะครับก็จดเลิกบริษัทไปแล้วนะครับรถตัวที่จะทำเรือ ไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้านะครับที่ผ่านมา ตอนนั้นก็ขึ้นด้วยเรื่องนี้นะครับ จริงรอบที่แล้วขึ้นจากเจ็ดสิบกว่าบาทเองด้วยนะ ขึ้นไปเกือบร้อย อันนี้ก็เซถลาลงมาเลยข่าวร้ายก็ออก นะครับก็ คนรู้วงในก็ขายกันก่อน คนไม่รู้ก็เหมือนต้มต้มกบนะครับ ต้มในน้ำเย็นค่อยๆหลีค่อยๆไฟอ่อนๆแล้วกบมันมีความทนต่อน้ำความร้อนสูงนะครับ ธรรมชาติของมันกว่าจะรู้ตัวน้ำเดือดแล้วก็สุกแล้วกระโดดออกไม่ได้ แต่ถ้าเราโยนกบลงไปในน้ำเดือดเนี่ยกบไม่ตายนะ มันกระโดดหนีเลย นี่คือที่มาของ คำว่าต้มกบในในในตลาดหุ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เหลื่อมล้ำของ ของข้อมูลข่าวสาร นะครับรายย่อยกว่าจะรู้ก็ สุกแล้ว แสนสิริ ไม่ใช่รอบของเขานะทรง ทรงมันมีจริงๆมี hammer เนี่ยมันควรจะมันจะควรจะขึ้นตีกลับไปเลยแต่นี่กลับไม่ได้นะครับ แนวรับก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับแนวต้านหนึ่งแปดสอง ทรงไม่สวย คุณปันปันสวัสดีครับ คุณปัทมนถาม ซี เอส จี บู มันต้องมีอะไร rebound ยัง rebound ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอ้ยลงได้อีกอ่ะ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่า สัญญาณขายผมจะแม่นมากนะครับ ไม่อยากจะภูมิใจเลย แต่มันทำให้เราช่วยรอดตายได้นะครับ ลงได้ถึงสองบาทแปดสิบนะครับ ที ยู ที ยู นี่ไม่แน่ใจ ว่าเรื่อง เลด ไอ้ กุ้งมังกรแดงเขาอะ เลดล็อบเตอร์มันเคลียร์จบหรือยัง แต่ในแง่ทางเทคนิคแล้วมันก็โอเคนะ มีสัญญาณซื้อ เป็นผ้าอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ขึ้นไป เกือบสิบเจ็ดบาทได้นะครับ ถ้าเรื่องถ้าเขาขาย Red Lobster ซึ่งเป็นปัญหาถ่วงเขามันเนี่ย จะจะโอเคเลยอะ ต้องไปตาม กับนักวิเคราะห์ดูนะครับว่าว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้ว ลองถามนักวิเคราะห์ที่โบกที่ใช้อยู่นะครับพวกพื้นฐานนะครับว่าบางทีเขาไป company visit ก็จะรู้อะ บี บี แอล มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันมันขึ้นมาตลอด แนวต้านร้อยหกสิบสี่เองมันไม่ไม่ค่อยเยอะ คือแบงก์ใหญ่เนี่ยมันยังค่อยๆซึมๆขึ้นเพราะว่าฝรั่งมันยังขายเยอะอยู่ แต่เรื่องเพดานหนี้สหรัฐอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ซีเรียสมีมาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ย เอ่อถ้าพรรคนี้ขึ้นเนี่ยก็จะเป็นพรรคเสียงข้างน้อยก็จะมีปัญหานี้ตลอดนะครับ แต่สุดท้ายก็ผ่านได้ สปา น่าจะ ไซด์เวย์แล้วนะครับ สิบบาทสามสิบถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ไม่น่าเล่นแล้วแหละมันขึ้นมาเยอะ บี อี แปด ยังลงได้อีกนะ rebound เพื่อลงต่อนะครับ target ในการลง สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ Ford F O R T S อืมก็ rebound นะครับ rebound เบาๆ โอ้แนวโน้ม ขาลงเต็มตัวเลยนะครับ ต้องหาจังหวะออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ บี ซี แล้วราคาเองก็ขึ้นมา เต่าบินเหรอ ขึ้นมาจากเจ็ดบาทเอง <laughs> ปัญหาเต่าบินมันมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควร ตู้เต่าบิน มันชงกาแฟแก้วหนึ่งใช้เวลาสามนาที แล้วถ้าเป็น เป็นชุมชนคนเยอะๆเข้าแถวทียาวเหยียดเลย ใครจะไปเข้าแถว แล้วจะทำก๋วยเตี๋ยว กาแฟยังสามนาที แล้วก๋วยเตี๋ยวจะกี่นาที เป็น เป็นปัญหาอยู่ ใน ในแง่ของการ ส่วนตัวนะครับ ที่ไปใช้เนี่ย นะครับ เวลาไปอย่างไปศูนย์สิริกิติ์เข้าแถวทียี่สิบนาที มันก็ไม่ไหวอ่ะ อืม คือบางทีเล่นหุ้นเนี่ย ก็ใช้ข้อมูลจากประสบการณ์ตัวเราจริงก็ได้ในการใช้บริการ ต่างๆนะครับ ที่แคป เออ รอบนี้ กินอะไรก็ไปไม่รู้แข็งแรงมาก โอ้โห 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 วิ่งเป็น พลุเลย วิ่งเป็น พลุเลยยินดีด้วย อืม กลับไปที่เดิมอ่ะ ห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ดีด้วย ดีใจด้วยนะครับ ถ้าใครมีไม่ต้องรีบขาย ซี พี เอฟ ก็ไม่แน่ใจขึ้นด้วยเรื่องอะไร แต่มันยังเป็นขาลงเต็มตัวเลยนะครับ ขาลงแบบรุนแรงมาก น่าจะเป็นเรื่องราคาหมูด้วยนะครับ ที่เวียดนาม ราคาตกต่ำมาก มากๆ ซี พี เขามีฟาร์มหมูที่เวียดนามอยู่เยอะพอสมควร ราคาเลยลงหนัก เนี่ยชนยี่สิบห้าวันอีกแล้ว โอเค ตอบครบถ้วนแล้วนะครับ เคแบงค์ เครื่องติดแล้ว วอลลุ่มเท่าไหร่ สามล้านแปด เวลา เคแบงค์ จะวิ่งแรงๆต้องวอลลุ่มสิบห้าล้านนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ หนึ่งชั่วโมง สามล้าน ตลาดซึมขึ้นจริงๆ Selective Buy โอเค
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ รู้ทันภัยร้ายจาก เอส เอ็ม เอส ระวัง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงให้คลิกลิงก์ หากได้รับ เอส เอ็ม เอส โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ ห้ามกด และกรอกข้อมูลใดๆเป็นอันขาด เพราะหากกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวจะทำให้สูญเสียเงิน และถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ก่อความเสียหายได้หากได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรจะตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แน่ใจก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ไม่คลิกลิงก์ ไม่กด ไม่กรอกข้อมูล อย่าหลงกลมิจฉาชีพ